สวัสดีครับ ร้าน Sunday Lighting ขอแนะนำไฟตุ้มโซลาร์เซลล์รุ่น Sun Jumbo ขนาด 200 วัตต์ ปรับได้ 4 แสง อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมี หลอดไฟ รีโมท พุกน็อตและฐานรีโมท และสาย USB สำหรับชาร์จกับไฟบ้านครับ ขนาดของหลอดไฟมีความกว้าง 13 คูณ 21 เซนติเมตร ส่วนกล่องของแผงโซลาร์เซลล์ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์และขายึดของแผงโซลาร์เซลล์ครับ สายไฟมีความยาว 4 เมตรครึ่งครับ ขนาดของแผงโซลาร์เซลล์มีความกว้าง 29 คูณ 35 เซนติเมตรครับ หลอดไฟรุ่นนี้สามารถปรับได้ 4 แสงครับ ก็จะมีแสงขาว แสงนวล แสงส้มไล่ยุงไล่แมลง และแสง warm white ครับ วิธีเปลี่ยนแสงให้กดที่ปุ่ม auto นะครับ สำหรับปุ่มกดบนรีโมทก็จะมีปุ่ม off เป็นปุ่มปิดการใช้งาน ปุ่ม on เป็นปุ่มเปิดการใช้งาน ปุ่ม auto เป็นปุ่มเปลี่ยนแสง ปุ่มที่เป็นเลข 3 เลข 5 เลข 8 เป็นปุ่มตั้งเวลาการทำงาน 2 ปุ่มล่างก็จะเป็นปุ่มเพิ่มแสงและลดแสงครับ วิธีติดตั้งก็ไม่ยากครับ ให้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในบริเวณที่โดนแดดเต็มที่ทั้งวัน และติดตั้งหลอดไฟบริเวณที่ลูกค้าต้องการส่องสว่างครับ จากนั้นต่อสายและหมุนเกลียวให้แน่น วิธีเปิดการใช้งานให้กดที่ปุ่ม on จากนั้นกดปุ่ม auto เพื่อเลือกแสงที่เราต้องการ และกดปุ่ม off ครับ ไฟจะดับลงและเปิดอัตโนมัติตอนมืด และปิดเองในตอนเช้าครับ เรามาดูความสว่างในตอนกลางคืนกันครับ ความสว่างก็จะประมาณนี้ครับ สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้พอประมาณ ก็จะมีแสงขาว แสงนวล แสงส้มไล่ยุงไล่แมลง และแสง warm white ครับ วิธีเปลี่ยนแสงให้กดที่ปุ่ม auto นะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการสั่งซื้อ สามารถแจ้งจำนวน ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ผู้รับสินค้ามาทางข้อความได้เลยครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เลือกใช้สินค้าร้าน Sunday Lighting ขอขอบคุณครับ